เมื่อ หก เดือนที่แล้วแฮชไปอยู่อเมริกา แล้วทำกระเป๋าตังค์หาย แต่ทำหายไปแล้วแฮชก็เกิดข้อสงสัยอย่างหนึ่ง คนแบบใดที่เขาจะเอากระเป๋าตังค์เราไป ถ้าอยู่ประเทศไทยจะมีคนมาคืนกระเป๋าตังค์ให้เราหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะต้องลองทดสอบดู ผมจึงซื้อกระเป๋าตังค์ที่เหมือนกันมา สิบห้าใบและเพื่อให้มันสมจริงที่สุด ผมได้ใส่รูปภาพนามบัตรสแตมป์เซเว่นเงินสด และที่สำคัญที่สุดช่องทางการติดต่อเจ้าของกระเป๋าตังค์ใครที่เอากระเป๋าตังค์คืนให้แฮชคุณจะได้เงินคูณสองหรือคูณสามนะครับ ซึ่งเราจะมีกระเป๋าตังค์อันหนึ่งที่จะมีเงินอยู่ในนั้น หมื่น บาทครับทุกคน ถ้าคืนแฮชจะได้รับเงิน สองหมื่น แต่ว่ากระเป๋าใบเนี้ยมันจะต่างจากกระเป๋าอย่างอื่น เราจะใส่ AirTag ลงไปด้วยนะครับ ถ้ามีคนเอาไปเนี่ยจริงๆแล้วคือแฮชไม่อยากจะให้ตังค์หนึ่งหมื่นฟรีๆนะ แต่ถ้าเจอคนดีให้ไปเลย สองหมื่น ผมไม่ติดนะ แต่คนที่เอาไปนะครับ เราจะล่าหาเขาจนเจอ เดี๋ยวน้องๆครับเรามาถึงห้างห้างหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคนทำกระเป๋าตังค์หาย แล้วก็ค่อยดูว่าจะมีคนแบบมาคืนให้เราหรือเปล่าครับทุกคน และตอนนี้ผมกำลังจะทิ้งกระเป๋าตังค์ใบแรกที่ห้างแห่งหนึ่ง และอีกใบบนสะพานลอย เวลาผ่านไปไม่นาน มีคนโทรเข้ามา มีคนหนึ่งเจอกระเป๋าตังค์ใบแรกแล้ว มันเป็นใบที่ผมทำตกไว้ที่ห้าง แต่แฮชไม่สามารถให้รางวัลกับคนเจอได้ เนื่องจากว่าเขาไปฝากไว้กับเจ้าหน้าที่แทน กระเป๋าตังค์อันแรกที่เราทำหายกลับมาหาแฮชแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเงินก็ยังอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยเลยของครบเลยครับทุกคนแฮชว่าน้องที่หยิบไปนะครับ เขาเดินไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปฝากที่เจ้าหน้าที่ก็คงไม่ได้บอกว่าเปิดกระเป๋าตังค์ด้วยซ้ำเนาะ สุดยอด ตอนนี้หนึ่ง จากนั้นผมก็ตะเวนโยนกระเป๋าตังค์ไปทั่วกรุงเทพ มีคนโทรเข้าอีกสายหนึ่งแล้ว เป็นกระเป๋าตังค์ที่ตกอยู่ในลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะพี่พี่ทำของหล่นไว้ไหม
อ๋อ กระเป๋าตังค์ใช่ไหมครับ
พี่มีเงินในกระเป๋าตังค์เท่าไหร่คะ
น่าจะร้อยหนึ่งครับ
เมื่อเช้าพี่ได้มาห้างไหม
ไปเที่ยวครับผม
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้พี่พี่นั่งรถรถอะไรมา
มอเตอร์ไซค์นะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
มอเตอร์ไซค์ใช่ค่ะพี่ทำตกที่ลาน จอดมอไซค์นะคะ มารับไหม
ได้เลยครับประมาณสี่สิบห้านาทีได้ไหมครับพี่
อ๋อได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับตามนั้นครับทุกคนก็กระเป๋าตังค์ที่สามมีคนจะคืนและก็คือตอนนี้เธอว่าเราย้าย location มาแล้วอ่ะเราจะมาดูกันว่า location ตรงนี้จะยังมีคนมาคืนเราหรือเปล่าครับทุกคนจากตอนนี้แฮชสังเกตเห็นได้ว่ามีคนไม่น้อยเลยที่เห็นกระเป๋าตังค์ตกอยู่แต่พวกเขาไม่กล้าเก็บอาจเป็นเพราะกลัวถ้าด้านในหายจะโดนกล่าวหาว่าเป็นขโมย และสายต่อไปก็ได้โทรเข้ามาเป็นกระเป๋าเงินที่ตกอยู่ที่สถานีรถไฟมีคนเก็บได้และฝากไว้กับเจ้าหน้าที่หลังจากนั้นสามวันแฮชก็ได้เข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่นั่นโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะอ่ะเช็คดูก่อนนะครบไหม เพราะว่ามันไม่มีเอกสารอะไรไงแต่แต่พอดีเจอในที่เป็นเบอร์โทรอ่ะก็เลยลองโทรดูใช่
ได้ครับ อ๋อที่เป็นเบอร์เธอใช่ไหม เฮ้ยสุดยอดเลยร้อยหนึ่งครบเลยโอเคครับเดี๋ยวผมมีรางวัลนิดนึงไปให้พี่นะฮะ
ค่ะ
ได้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นี่ครับน้องๆเรามาถึงสถานีรถไฟแล้วซึ่งเมื่อคืนมีเจ้าหน้าที่จากสถานีรถไฟเขาโทรมาบอกว่าเราทำกระเป๋าตังหายอันหนึ่งสวัสดีครับพอดีว่าประมาณ สามสี่ วันที่แล้วผมทำกระเป๋าตังหายนะครับ
กระเป๋าตังค์เป็นแบบไหนคะขายที่รังสิตไหมในบนรถหรือตรงไหน
เป็น หายหายที่รังสิตนะครับที่สถานีรถไฟ
ที่สถานีเลยใช่ไหมคะ
พอดีว่าตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่โทรมา
อ๋อมีคนโทรไปใช่ไหมคะ
บอก ใช่ครับใช่ครับ
ครู่นะคะเดี๋ยวค่ะ
ได้ครับ น้องๆได้กระเป๋าตังค์กลับมาแล้วนะครับเรียบร้อยเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับทุกคนเขาใส่ในในถุงไว้นะครับนี่แบบสุดยอดจริงๆอ่ะของมันครบด้วยนะฮะต่อไปแฮชก็จะลองโยนกระเป๋าตังค์ที่ย่านมหาลัยและศูนย์การค้าลองดูว่าจะได้คืนไหม แล้วในที่สุดก็มีสายโทรศัพท์สองสายโทรเข้ามาเลยดูเหมือนว่าหนึ่งในนั้นจะไม่ใช่คนไทยที่เก็บได้อ๋อพี่ยังยังอยู่ไหมครับพี่อยู่ใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปหาตอนนี้จากกระเป๋าตังค์สามอันที่ทำหายวันนี้
เราเจอสอง
เจอสองแล้วอ่ะมีคนคืนให้เราสองอันแล้วอ่ะ โทษครับ ใช่พี่ที่โทรมาเกี่ยวกับกระเป๋าตังค์ไหมครับพี่ ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณครับพี่ไปพี่ไปเจอตรงไหนครับ เจอตรงนี้เลยใช่ไหมครับแล้วทำไมถึงพี่อยากจะคืนผมครับ
ไม่ใช่ <laughs> รู้สึกไม่ดีเวลาเงินหายรู้สึกไม่ดี
อ๋อ
อ๋อ
มาก
รู้สึกไม่ด
เข้าใจครับพี่พี่เป็นคนที่ไหนครับ
ี
คนเข้ามา
คนพม่าใช่ไหมครับคุณพี่มากๆเลยนะ
อ๋อ
จะเอาอันนี้ กับอันนี้เนี่ยมาให้พี่นะครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยพี่เราก็ทำดีก็ได้ดีนะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับจริงๆฮะขอให้มีวันที่ดีนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ นี่ครับทุกคนขนาดแบบว่าคนที่ไม่ใช่คนไทยแล้วก็ยังพักอาศัยที่นี่ก็ยังใจดีเลยนะพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้เขาได้ฝากไว้กับพนักงานที่หอพักแห่งหนึ่งคือกระเป๋าตังค์ไปนี้นะครับคนที่หยิบมาก็เป็นพี่วินเนาะแต่ว่าคนที่โทรมาหาก็คือผู้หญิงคนหนึ่งครับครับ มีคนโทรมาคุยเรื่องกระเป๋าตังค์หาย
มีปะมีตังค์หนึ่งร้อยปะ
ใช่ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ
อ๋อแล้วพี่วินเขาเป็นคนฝากมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่พอจะรู้จักพี่วินคนนี้ไหมครับหรือว่าไม่รู้จักแฮชก็เลยถามพี่พนักงานที่หอพักว่าพี่วินเขาอยู่ตรงไหนเพื่อผมจะได้มอบรางวัลให้กับเขาและในขณะที่แฮชได้เดินตามพี่วินพี่วินก็ขับมาพอดีเลยเก้าสิบหกใช่ป่ะ
ได้ได้ พี่พี่พี่เก้าสิบหกเก้าสิบหก
พี่วินก็จะบอกครับ
มานี่หน่อยพี่มานี่หน่อย
ว่า
เข้าก่อนพี่เดี๋ยวรถชน
พี่ พี่ใช่ใช่คนที่เจอกระเป๋าตังค์ไหมครับพี่
อ๋อกระเป๋าอันนึง
กระเป๋าตังค์นี้
อ่าใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เรามีเงินรางรางวัลนิดหน่อยนะครับคือผมเชื่อว่าถ้าเราทำดีเราควรได้สิ่งที่ดีกลับมานะครับ
ครับผม ครับผม
ผมก็เลยขอแบบคืนนี้พี่ในเมื่อพี่เอากระกระเป๋าตังค์มาคืนให้ผมครับ
พี่ระวังรถนะพี่ระวังรถ
ครับผม ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
เอ
ทำไมถึงพี่แบบตัดสินใจแบบว่าไปฝากเจ้าหน้าที่แทนที่จะเอาไปเองครับ
กลัวเด็กนักศึกษาเขาเดือดร้อนเรื่องมีเรื่องบัตรเรื่องเงินเรื่องการใช้จ่ายไง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเงินจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แ
อ๋
ครับ
ต่กลัวว่าจะมีบัตรอะไรอยู่ในนั้นผมก็เลยฝากไว้ที่
อ อ๋อ
อ๋อ
เขา
ดีใจมากเลยขอบคุณนะคะ
ได้เลยครับ ดีใจมากเลยครับพี่ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับแต่ผมผมติดตามอยู่ครับเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอพี่
อ๋อ
เออวันนั้นพาไปสปีดไปเที่ยวไปไหน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็
ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ครับผมครับ
บ๊ายบายค่ะพี
โอเคขอบคุณครั่บขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะคะ
ผมครับ
เราอยากจะลองแบบใจคนไทยอีกระดับหนึ่งอะถ้าเราไปทำกระเป๋าตังค์หายที่ตลาดแล้วเงินในกระเป๋าตังค์ไม่ใช่แค่ร้อยเดียวสักห้าร้อยบาท
จะมีคนเอามาคืนไหม
ถูกต้องจากนั้นแฮชมุ่งหน้าไปที่ตลาดแห่งหนึ่งแล้วเริ่มปฏิบัติการโยนกระเป๋าเงิน ก่อน ตอนนี้เราฝากกระเป๋าตังค์สามอันไว้ในตลาดและทำหายและต้องมาลองลุ้นดูก่อนว่าจะมีคนโทรมาหาเราหรือเปล่าครับทุกคนถ้าเขาคืนนะเขาจะได้ตังค์ มีสายโทรศัพท์สองสายจากเจ้าหน้าที่ตลาดโทรเข้ามาเขาสับสนนิดหน่อยเหมือนได้รับกระเป๋าตังค์เหมือนกันเป๊ะเลยสองใบมีคนคืนกระเป๋าตังค์เราสองคนแต่ว่าปัญหาก็คือว่าเขาไปฝากที่เจ้าหน้าที่เราติดต่อเขาไม่ได้เศร้าเนาะอยากจะให้รางวัลกับคนแย่แต่มันให้มันให้ไม่ได้ครับ แต่ว่า มันยังมีอีกไฟหนึ่งที่ยังไม่ปรากฏตัวออกมาครับแต่เดี๋ยวแฮชว่าจะกลับไปที่บ้านก่อนแล้วค่อยเฝ้าดูว่าจะมีเบอร์โทรมาหรือเปล่าครับจากนั้นแฮชก็ได้มุ่งไปสวนสาธารณะเพื่อโยนกระเป๋าตังต่อในกระเป๋าตังตรงนี้ฮะจะมีเงิน หนึ่งพัน บาทอยู่ในนั้นครับทุกคนถ้าเขาเอามาคืนแฮชนะฮะเขาก็จะได้ตังค์คูณสองเลยนะ ฮัลโหลครับ ชื่อแฮชครับเอาเอาเบอร์ผมมาจากไหนครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ครับผมขออนุญาตถามพี่ก่อนว่าทำไมถึงพี่ตัดสินใจแบบว่าเอาเป๋าตังมาหายผมมาคืนผมฮะ
อ๋อก็มันไม่ใช่ของผมอะผมว่าคนที่ทำหายอาจจะเดือดร้อนไง
อ๋อแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าเราทำดีแล้วก็ควรที่จะได้ดีอะพี่ผมก็เลยขอตอบตอบแทนพี่สองพันบาทนะพี่เฮ้ยพี่เอาแล้วจริง
อ๋อไม่เป็นไรคุณผมไม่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 อันอันนี้คุณคุณมาท่องเที่ยวใช่ไหม
ๆผมอยู่ที่นี่อะพี่ผมก็เรียนที่มอกรุงเทพครับ
กรุงเทพเหรอ
ใช่พี่
ไม่ไม่ดีกว่าคุณฝากคุณทำบุญแล้วกัน
โอเคถ้างั้นสองพันนี้ผมก็จะให้คนไร้บ้านนะฮะ
ฝากคุณทำ อ่า
อ่า
ยินดียินดี
โอเคตามนั้นนะพี่
ผมผมไม่ได้เดือดร้อนนะ
โอเค ขอบคุณพี่มากๆเลยที่แบบว่าเอากระเป๋าตังค์มาคืนนะครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า
พี่เขาใจดีมากเขาก็ไม่เอาเงินด้วยนะครับทุกคนเขาอยากให้ให้เราไปทำบุญต่อนะครับทุกคนเดี๋ยวเงิน สองพัน บาทเดี๋ยวเราจะต้องไปบริจาคต่อไปครับทุกคนแต่ตอนนี้เราเหลือกระเป๋าตังค์อีกสองอันนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือจะมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทเราจะปิดท้ายด้วยกระเป๋าตังค์ที่มีเงินอยู่ในนั้น หนึ่งหมื่น บาทถ้าแฮชทำหายมันจะได้คืนไหมสมมติว่าเราทำล่วงแล้วใช่ปะแล้วเครื่องที่แฮชก็จะรู้เลยนะเพราะว่ามี Apple Tag อยู่ในนี้ครับทุกคนนี่แหละเราจะทำตรงนี้แหละแอบแอบไป ตกแล้ว บ๊ายบายกระเป๋าตังค์ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเช็คดูว่ากระเป๋าตังค์อีกอันหนึ่งมันแบบมีคนหยิบมาแล้วยังครับทุกคนมาเปิดในอันเนี้ย ทุกคนมันมันขยับอยู่นะมัน มันใหญ่ที่และ อะไรเนี่ยตอนนี้ AirTag ที่ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์มันเคลื่อนที่เหมือนมีคนเก็บกระเป๋าตังค์ไปแล้วเขาน่าจะขึ้น บี ที เอส นะฮะเดี๋ยวเราจะลองตามหาเขาดูก่อนนะแฮชสังเกตว่ามันดูเหมือนเขานั่งรถไฟแฮชก็เลยขึ้นรถไฟไปตามเขาเลยเฮ้ยน้องๆมันไม่ได้อยู่บนรถรถไฟแล้วแหละนะฮะแฮชก็เลยลงก่อนนะฮะจริงๆเซอร์มาแบบว่าเป็นแบบตลอดสายแต่ว่าต้องลงก่อนเฮ้ยน้องๆแฮชว่านะโอกาสเดียวที่เราจะรอดนะครับนั่นก็คือ การได้พี่วินครับทุกคนต้องไปหาวินมอเตอร์ไซค์ โอเคสู้เขาเลยอะพี่สู้เขาเลย โอเคกำลังจะ ตามหาอยู่นะครับทุกคนแต่ดูแผนที่มันยากมากครับทุกคนมันมั่วมากมันไม่มั่วหรอกแต่มันช้าตอนนี้เราเริ่มเข้าใกล้กระเป๋าตังค์แล้วแต่รถติดทำให้เราไปถึงช้ากว่าเดิม เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนแฮชว่าแฮชว่ามันอยู่แล้วนะครับทุกคนมันอยู่แล้วมันอยู่แล้วเราจะรีบไปหามันนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนกับว่ากระเป๋าตังค์จะอยู่ที่ข้าวสารไม่ค่อยได้เครื่องที่และ แต่ว่าก็เหมือนจะหยุดแล้วเราจะรีบตามหาแฮชก็จะต้องสลับระหว่างแผนที่ Apple กับแผนที่ Google Maps นะครับทุกคน เนี่ย เนี่ยเหลืออีกสองนาทีเราจะเดินไปถึงที่ที่กระเป๋าตังอยู่ เนี่ยตอนตอนนี้มันเหมือนจะอยู่ในตึกข้างในเนี่ยฮะแผนที่มันบอกว่าให้เข้าซอยมันไม่มีซอยตรงนั้นอะ What the freak? ตรงนี้มีถนนด้วยครับทุกคนแฮชไม่เคยรู้มาก่อนเลย อันนี้มันแอบน่ากลัวแล้วแหละ
The destination is on your right.
เราถึงแล้ว thirty-four. Oh oh freak. มันอยู่ในรถเหรอ ไม่ไม่ no no it's not in the car, it's not in the car. มันต้องข้ามรั้วหรือเปล่านะวะ Nope. Okay. Alright. Guys, I hear it. Yo, that's it, bro. Bro. Ooh, look inside, dude. ดูข้างในสิ โอ้ยโหดมาก โหดมาก ๆ เลยนะ เบอร์โทรศัพท์ยังอยู่นะฮะ ก็เจ็บจุกอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าปล่อยให้คนที่หาเจอได้เที่ยวสนุกนะครับ